เสื้อคู่มาครับผม
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันต้องมีคู่ด้วย ไม่งั้นไม่เหมือนกัน่
ไม่ใช
ทำไงดีนะ
มันคู่แค่เสื้อตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องคู่ก็ได้
เนี่ยเอาคนเดียวอีกแล้ว
เก็บก่อนได้ไหม
แม่จ๋า
โอ้โหนี่
ขอตังค์หน่อย
มันเอาตรงๆเลยเว้ยเออ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปเก็บก่อนนะฮะ
ได้เดี๋ยวผมเก็บให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือกเก็บให้ไง
อะไร
เฮ้ยเก็บให้ไง
ไม่รู้จักมึง เฮ้ย
เจ้าภาพนะครับปีนี้ปีสุดท้ายนะครับ ปีหน้าเอาคนอื่นบ้างนะ
ใช่สิ เฮ้ยกันกัน
ไม่ ไม่ใช่มันมีอะไรติดเสื้อหรือเปล่าเออ
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อนต้องโชว์ก่อนเสื้อคู่นะฮะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
วันนี้เราเตรียมชุดนี้มาโดยเฉพาะนะครับ
เพื่อทุกคนเลย
จริงๆนะครับ
นะครับผม
ถ้าไม่เตรียมมา ก็ไม่มีใส่นะฮะ
พูดพูดเพื่ออะไรพูดให้มันแบบให้ให้มันแบบไม่ว่างอะไรเงี้ย
เออ
ครับผมนะ
ไม่
ก็
เออ
วันนี้ดีใจมาก
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มึงติดคิวหรือเปล่า
นี่
มันถูกใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
ถูกว่า
คุณคุณมีสตินิดนึงครับตอนนี้สมองสมองสมองคุณเนี่ยคุณคุณไปพะวงเนื้อหมดแล้วไง
อ๋อ
เอาละฮะวันนี้นะครับอยู่กับ
ฮะ ใครครับ
ริทแล้วก็กันนะครับผมซึ่ง
ครับในคอนเสิร์ตการกุศลกันลิฟต์นะฮะ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่า จะมีอีกหรือเปล่าในปีหน้านะครับผม
อ๋อ
มีอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่รู้ไงว่าอนาคตเป็นยังไงแต่วันนี้จะทำให้ดีที่สุด
อ่า จริงๆขนาดนั้นเลย
ให้เหมือนเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราได้อยู่ด้วยกัน
โอ้โห
ดังสุภาษิตที่ว่า ไม่เห็นโลงศพ ไปผิดศาลา
ไปซื้อร้านอื่น เล่นอะไรห้าบาทสิบบาทเนี่ย
โอเคโอเคแม่ห้าบาทสิบบาทมึงตลกตายห่าเลย
พูดไม่พอ ขอโทษขอพูดเลย
ขอโทษครับขอโทษครับงานการกุศลนะครับผมก็พบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับรายได้มอบให้กับวัด
พูดไม่เพราะเออ กัน กูจำเนื้อกูก็เหนื่อยพอแล้ว เอาชื่อ มอบให้กับวัด เห็นไหม
วัดตรี วิสุทธิธรรมนะครับผมก็
มันมองหาใครวะเวลามันพูด
มองหาพ่อครับผมเพราะว่า พ่อช่วยจำไว้ ครับ
ครับ
พ่อมึงไม่ได้มาไงค
ครับ
พ่อคุณอยู่นี่นะครับ
ครับไม่เป็นไร
เวลามองปุ๊บเนี่ยพ่อจะ
ไม่เป็นไร
ช่วยได้
ครับ
ช่วยกันได้
ช่างพ่อ
ครับ ถ้าแม่มึงมาก็
ฮะ
ใช่
กัน
ก็พูดดีๆดิเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงคนเดียวเลยเนี่ยทั้งหมด
โอเคโอเค วันนี้นะฮะ
อ่ะ เราเตรียม
แบบรู้สึกดีใจมาก
เราร้องเราร้องเพลงคู่กันยัง
ยังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ดิ
เออมันเป็นไปไม่ได้ไง
อยากฟังเพลงคู่ไหมครับ เดี๋ยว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 เพลงคู่ไม่ใช่ครึ่งใจครับผม ครึ่งใจร้องไปแล้วกองก็จะส่งมาตึ้งตึงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวนะ มึงฟังแค่ตึงเดียวรู้เลยว่าเพลงอะไร
เหมือนกันเล็บคนเรามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันอย่างเมื่อกี้เนี้ยลิศพูด
อ๋อ
เอส ดี อะไรเงี้ยกันไม่รู้เรื่องไง
อ๋อ
แต่แค่การฟังเสียงตึ้งเนี่ยกันรู้เพลงอะไร
อืม
เมื่อกี้เนี้ยกันเนี่ย
ถ้าเอาตรงๆไม่ฟังนึกว่าระบำชาวเกาะ
เมื่อกี้เนี่ยสารภาพตรงว่าที่ฟังอยู่ลิศฟังลิศร้องอยู่ข้างๆเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าดนตรีเล่นไม่ดีหรือว่าลิศร้องไม่ดี คือถ้าเกิดว่าดนตรีเล่นไม่ดีขอโทษนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบคือลิศมันเป็นคนร้องแบบนี้ไง
คือสะเทือนใจมากเลย ไม่เราก็แบบ เนี่ยก็อุตส่าห์แบบเลือก
ไม่เอาอย่าเพลงอย่าอย่าอย่าไม่เอา
ไม่เอาสิกัน ปล่อยมือเราเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมเมื่อกี้พูดแบบพูดมึงกูทำไมพอจับมาพูดพูดเราอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวทางบ้านเขาก็คิดจริงหรอก ไม่
อ่ะ
คือเราก็อยากแบบว่าร้องเพลงแบบ ให้มันแบบ มากมายหลากหลายขึ้น
ใช่ไหมฮะ
เลเวลต้องยากขึ้นไม่ใช่จะมาร้องชอบกันจีบไม่ชอบกันจีบไม่เซ่ ยากไม่จีบไม่ยากไม่จีบ
มันต้องเป็นไปตามเสื้อผ้าเออ พอเมื่อกี้นี่เป็นแบบแนวแบบร็อกเกอร์ใช่ไหมต้องแข็งแรงทับๆพอแบบเปลี่ยนเป็นแบบแนว cute
ออกเสียงไม่ถูก
ต้องเป็น
Kill ก็เนี่ยไง
เหมือนทำอะไรผิดมาทั้งชีวิตเลยเนี่ย กูเนี่ยคือ
โอเค
แนวคิว
พีท
เออ
Kill
เออ
โอ้ เนี่ยไง
ร้องเพลงดีกว่า
เออ
นะครับนะ
รีบเตะบอล เนี่ยดูดิ
เพลงต่อไป
ดูดิเห็นบอลสำคัญกว่าแฟนคลับฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ลิศ
โอ้โห เป็นลิศนะถ้าเป็นงานแบบรวม
ลิศเฮ้ย พูดอะไร
แป๊บนะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะ
ให้เกียรติด้วย
ถ้ากูตกลงไปจริงเนี่ย
รู้ไง
กูไม่ได้ทำประกันชีวิตไว้
รู้รู้รู้ว่าแรงถีบแค่ไหนที่แบบลิศจะแบบเฮ้ยเจ็บแบบน่ารักน่ารัก
อืมแบบไงนะ
ถ้าถีบถ้าถีบแรงเจ็บแบบน่ารักน่ารักแบบคิ้ว นะ ถ้าอันไหนถีบแรงไปเนี่ยลิศตก
เวลามึงจะทำอะไรนะ ให้เกียรติเข่าตัวเองด้วย โอ้สาวไว้สเฟิร์ม อ่ะ
โอเค
นะครับเออเราเริ่มนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับ
ต่อไปนี้ ใช่ครับ
กลับมาไหม
กลับมาครับกลับมา
ป่ะ
คือผมว่า เออเพลงต่อไปนี้นะฮะ
อะไร
เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
อะไร
เพลงต่อไป
อะไร เออ
เพลงนี้
อ่ะนำเข้าให้นำเข้า
อ่าเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า
เพลงเศร้าเหรอเนี่ย
เพลงเพลงเพลงน่ารักเพลงน่ารักนะครับ
มึงเศร้าเลย
คือ คือ มันเป็นความรู้สึก
มึงยังไม่เลิกเศร้าอีกเหรอเนี่ย
เป็นความรู้สึกของคนที่แอบรักคนใครสักคนหนึ่งเหมือนผมแอบรักลิศอย่างนี้นะ แต่วันหนึ่ง
ครับ
ขณะที่ลิศเดินไปเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้จะมองว่าเฮ้ยลิศจะเดินไปทางไหนจะได้เดินตามไปถูก
อืม
แต่ระหว่างทาง
ครับ
ลิศเจอพี่โน่เข้า มัน
มันเป็นแค่การเปรียบเปย
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับ
อืม
ถ้าไม่เชื่อลองฟังกันดู